เที่ยวไปเรื่อยของเราวันนี้ขออนุญาตนำเสนอ ของแซ่บๆกับคนแซ่บๆของแซ่บๆกับคนแซ่บๆอื้อหือโอ้ยก็เลยบอกไปทัวร์สวัสดีครับทุกคนวันนี้วันหยุดเราเดินทางไปที่จังหวัด จังหวัดวะจังหวัดฉะเชิงเทรา และได้เดินทางมาเจอหนึ่งในร้านยำที่คิดว่าอร่อยอะไรที่ใส่ปลาร้าก็แซ่บสำหรับเฮาเสมอ เจ๊นวลปูดองฉะเชิงเทราการเดินทางไปที่ร้านนั้นก็แสนจะง่ายดายนำรถยนต์มุ่งตรงออกจากบ้านแล้ว search Google Map ได้เลย เมนูแรกที่เราเลือกยำคอหมูย่างมีความหอมของกลิ่นน้ำมะขามจากประเทศเอธิโอเปีย ผสานกับรสเปรี้ยวของมะม่วงหิมพานต์จากประเทศอินเดีย ตามด้วยยำทะเลรวม ซึ่งประกอบไปด้วยอาหารทะเลมากกว่า สาม ชนิด อืมอืมอืมหางกุ้งแท่งปาก อีกหนึ่งเมนูที่ข้าน้อยเลือก ปูม้าดอง ปูม้าแต่ละตัวผ่านการดองมาแล้วมากกว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า วัน เจ้าจงวีในปากของข้าเถอะ ปิดท้ายด้วยไก่ดำทอดจากภูพานสกลนครว้าวไปทั่ว
โอ้โหไก่เป็นไก่
ไก่เป็นไก่วะสั้นไก่มันก็ต้องเป็นไก่ แต่มันหักแสบอีหลีเพราะมันทอดใหม่ๆเนาะกรอบเหมือนไก่ทอดเอ้า สรุปคะแนนที่ให้วันนี้ สิบ เต็ม สิบ กับความไล่บ้าของเราที่เว้าไปทั่วไปที่ว้าวอีหยังกระดอกกระเดียแต่อาหารร้านเพิ่นก็อร่อย เจนวลปูดอง จบ